ณโรงเรียนชีวิตใหม่เราสร้างได้อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีวันที่ 10 เดือน 10 ปี 55 จดหมายเปิดผนึกถึงผู้มีจิตใจใฝ่คุณธรรมและลูกหลานแม่ทองเลี่ยม วันที่ 11 ตุลาคม 2555 เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ของกระผมแม่ทองเลี่ยมการสาธร อายุครบ 6 รอบ 72 ปีนะครับ คุณแม่มีลูก 6 คนชาย 5 หญิง 1 หลาน 10 บวก 2 เท่ากับ 12 คน นะครับ ลูกชายคนโตอายุ 51 ปีนะครับก็คือครูชาญนะฮะ ลูกสาวคนเล็กสุดท้องอายุ 34 ปีนะเป็นพยาบาลผู้ดูแลแม่อยู่คนเดียวที่ขอนแก่นขณะนี้นะครับ หลานสาวคนโตนะครับก็คือลูกของครูชาญอายุ 23 ปีนะครับหลานชายคนเล็กอายุ 1 ปี 4 เดือนไม่ใช่เซนต์ชพลนะครับแต่เป็นลูกของน้องสาวเกิดปีเดียวกันแต่ อ่อนกว่าน้องเซนประมาณสัก 3 เดือนนะครับเกิดที่หลังน้องเซนนะฮะก็ถือว่าเป็นหลานชายคนเล็ก คุณแม่พักอาศัยกับน้องสาวแล้วก็น้องเขยนะครับพร้อมกับหลานอีก 4 คน ส่วนหลานอีก 2 คนก็ไปเช่าหออยู่นะครับตอนนี้แม่ก็เลยรับภาระหนักนะฮะ เลี้ยงหลานอายุประมาณ 3 ขวบนะผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็อายุขวบ 4 เดือนนะครับบางครั้งแม่ก็ฟุบ ผมไม่อยากนึกถึงภาพแม่ฟุบเลยนะฮะ ขณะผมเลี้ยงลูกชายนี่ก็ความดันขึ้นประจำนะฮะ คุณแม่ ชีวิตของคุณแม่อยู่กับการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตลอดเลยนะแม่ผมเนี่ย บางคนก็ใกล้ชิดสนิทสนมผูกพันกับแม่คุณแม่เป็นเสาหลักนะฮะเป็นทั้งร่มโพล่มไทรของลูกเพราะว่าพ่อได้เสียชีวิตแล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ คุณแม่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานเกือบ 24 ชีวิต นะฮะก็รวมลูกเขยรวมลูกสะใภ้ด้วยนะครับ 24 ชีวิตทีเดียวแม้ว่าลูกหลานส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ใกล้คุณแม่ที่ขอนแก่น อยู่ที่จันทบุรีบ้างกรุงเทพบ้างสระบุรีบ้างอุบลราชธานีบ้าง แต่วันสำคัญวันเกิดวันแม่วันสงกรานต์วันปีใหม่คุณแม่จะได้พบลูกหลานจำนวนมาก มีทั้งคุณแม่เดินทางมาหาลูกเองลูกลงไปหาแม่ ลูกพาแม่ไปเที่ยวไปรับประทานอาหารนอกบ้านไปทำบุญไปเที่ยวต่างจังหวัดคล้ายกับพาคุณแม่ไปเปิดหูเปิดตายังสถานที่บรรยากาศที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเป็นกำไรชีวิต ลูกจัดให้เพื่อทดแทนคุณตอบแทนคุณที่แม่เหนื่อยมาทั้งชีวิต ส่วนตัวกับผมเองนายเชิดชัยกลางสาธรดูเหมือนไม่ได้พาแม่ไปแสวงหาความสุขทางโลกที่มนุษย์ส่วนใหญ่ปฏิบัติ ก็หลายปีมาแล้วนะไม่ค่อยได้ทำ นะครับ ก็โชคดีที่มีน้องๆที่น่ารักทำหน้าที่ลูกได้เป็นอย่างดี กับผมก็ขอขอบพระคุณน้องๆไว้ในโอกาสนี้ที่ได้เติมเต็มชีวิตให้คุณแม่นะครับก็จนบางครั้งบางครอบครัวอิจฉากันแล้วกันชีวิตกับผมขณะนี้นะฝึกฝนพัฒนาจิตวิญญาณอยู่ในกระแสธรรมมากกว่ากระแสโลก ผมได้แต่หวังว่าชีวิตใหม่ของผู้คนจะพาตนไปพบกับความสุขที่แท้จริงในไม่ช้านี้นะครับ วันที่ 11 ตุลาคม 2555 ครบ 6 รอบ 72 ปีคุณแม่ทองเลี่ยมกลางสาธร ในความหมายทางธรรมโดยลูกคนที่สอง ลูกขอถามคุณแม่ว่าใน1 ปี 365 วันคุณแม่จะพบลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตากันกี่วันครับ คุณแม่จะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไปต่างจังหวัดกี่วันครับใน1 ปี คุณแม่จะได้รับประทานอาหารอร่อยเมนูอาหารจานโปรดกี่ครั้งกี่วันครับใน1 ปี คุณแม่จะได้ไปท่องเที่ยวทางโลกไปสัมผัสชาวโลกที่เรียกว่าความสุขกี่วันครับใน1 ปี กับผมคิดว่าเวลาส่วนใหญ่ของคุณแม่ ปฏิบัติธรรมช่วยเหลือดูแลผู้อื่นโดยเฉพาะลูกหลานปัจจุบันคุณแม่เรียกได้ว่าอุทิศตัวอนุบาลกล้ามนุษย์ คือเราไม่ได้เรียกตรงๆว่ากำลังเลี้ยงหลาน นะครับ เดี๋ยวหาว่าเอา ทำบาปคนแก่นะ เรียกว่าปัจจุบันคุณแม่เรียกได้ว่าอุทิศตัวต้องเรียกว่าอุทิศตัวนะเลี้ยงเด็กเนี่ยอุทิศตัวอนุบาลกล้ามนุษย์มนุษย์ตัวน้อยวัยแรกเริ่มของชีวิตเพื่อจะได้ เติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มนุษย์เป็นทรัพย์ที่มีคุณค่ายิ่งวัยทารกวัยเด็กน้อยพร้อมที่จะเรียนรู้มากมายวงเล็บเซลล์สมองขยายตัวอย่างมากในวัยเด็กนะครับ คนไทยจะเลี้ยงลูกด้วยตนเองเมื่อโตแล้วเมื่อเป็นวัยรุ่นแล้ว พ่อแม่บางคนจึงเจอลูกเสียคนติดเกมติดยาเสพติดนะขาดภูมิคุ้มกันในชีวิต เมื่อกล้ามนุษย์ขาดการทนุบำรุงเอาใจใส่มนุษย์จะเติบโตเข้มแข็งแข็งแรงได้อย่างไร เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ตอนเป็นกล้าไม่ได้รับการดูแลอย่างดีมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ให้ดอกให้ผลได้อย่างไร ลูกหลานส่วนใหญ่ของคุณแม่ทองเลี่ยมโชคดีที่คุณแม่เลี้ยงดูด้วยตนเอง เลี้ยงด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูเพราะแต่ก่อนแม่เป็นครูนะ เป็นครูโรงเรียนราษฎร์แล้วก็เป็นแม่ที่แท้จริงด้วยแม้จะขัดสนเรื่องเงินทอง คุณแม่พร่ำสอนบอกลูกเสมอว่าคนกินแรงไม่ตายหรอกลูกนอกจากผีกินแรง และก็อีกประโยคหนึ่งตัวขี้เกียจมันเริ่มเกาะลูกแล้วนะ ผมจะได้ยินอยู่เป็นประจำในตอนสมัยเด็กๆคุณแม่ไม่เลือกงานคุณแม่ลำบากเพื่อลูก แม้ลูกจะโตเป็นผู้ใหญ่หัวงอกแล้ว เวลาแม่เจอลูกแม่ก็จะบอกตลอดว่าลูกไปอาบน้ำเดี๋ยวจะได้กินข้าวเป็นประจำเลยนะครับ ลูกอยู่ต่างจังหวัด นะครับคุณแม่เป็นผู้เสียสละเดินทางมาหาลูกเองในวันแม่ ไม่ให้ลูกต้องเสียเวลาหรือสิ้นเปลือง ความเกรงใจลูกเกรงใจคนอื่นเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของแม่ทองเลี่ยม กับผมพร้อมครอบครัวและเหล่าลูกศิษย์ของผมนะ ในบ้านพักใจขออนุโมทนาบุญกุศลที่คุณแม่ได้สร้าง สร้างคนหล่อหลอมคน เลี้ยงเด็กไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คุณแม่สบายใจที่ได้ทำเพราะคุณแม่กำลังปฏิบัติธรรมครับ เกิดเนี่ยหรือวันปีใหม่วันอะไรเนี่ยแม่ก็จะเจอลูกไม่กี่วัน มันมืดนะโลกมันมืดขอถอดแว่นหน่อย นะฮะ แต่365วันเนี่ยผมเชื่อว่าแม่ของผมเนี่ยเกือบ300วันเนี่ยแม่ก็ต้องอยู่การเลี้ยงเด็ก นะครับเพราะว่าลูกก็ต้องไปทำงาน กว่าเขาจะกลับมายิ่งพยาบาลก็ต้องอยู่เวรอยู่อะไรด้วยนะครับเพราะงั้นการที่เลี้ยงเด็กเหมือนที่ผมเลี้ยงลูกเนี่ยผมถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม ผมก็ปฏิบัติมาเกือบจะครบ2 ปีแล้วแหละปี8 เดือนแล้วนะครับ ก็ทำอีกต่อไปสักระยะหนึ่งต่อไปก็ต้องหอบหิ้วเข้าไปพเนจรไปทำงานไปเยี่ยมเยียนพวกเราได้นะไปช่วยกันสร้างงานสร้างอาชีพ ในจังหวัดของพวกเราให้พวกเราได้ร่ำรวยกัน นะครับก็ขอขอบคุณคุณชัดชัยมาราทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ถ่ายคือ ลูกชายอีกคนหนึ่งนะฮะ ที่เคยไปนอนกับคุณแม่นะรู้สึกจะ 2-3 ครั้งเลยที่ขอนแก่นนะ แต่เที่ยวนี้อยากไปก็ไม่ให้ไปนะเพราะมันไปแล้ว